สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินกันเลยจ้ามื้อนี้สิพามากิน หอยแมงภู่หนึ่งหอยแมงภู่จ้าเลิกงานมาแล้วไปย่างตลาดแถวบ้านจ้าได้หอยแมงภู่มา มาจ้ามาแซ่บนำกัน ลงมือเลยเนาะจ้า เพิ่นขายถุงละสามสิบบาทได้จ้านี่ซื้อมาสองถุง กินได้ทั้งครอบครัวเลยเนาะจ้า อุ๊ย เดี๋ยวสิบอกเทคนิคนิดหน่อยเนาะจ้าเนาะดึง ดึงหนวดมันเนาะจ้ะ นี่ บีบไว้หนวดมันโผล่ นี่ดึงออกแล้วเนาะจ้ะแล้วแกะกินเลย นี่จิ้มน้ำจิ้ม อืมมื้อนี้ผักมีแต่แตงเนาะจ้ะ กับผักสลัด จัดสวยงามเหมือนเดิม <laughs> จัดเองจ้ะ อืม หอมสมุนไพรจ้ะ มีกลิ่นแบบว่าโหระพาขิงข่าตะไคร้ แบบ ขึ้นลอยในจมูกเลยจ้ะ หอม หนึ่งใส่สมุนไพรเห็นมันดับกลิ่นคาวของหอยเนาะจ้ะ อืม สวยอยู่ด้วยจ้ะ ดึงหนวดมัน นี่จ้ะ เทคนิคดึง หนีบมันไว้ <laughs> ดึงมาเลยจ้ะ กิน หอยเฮากะสิเป็นแบบรูปสวยงามจ้ะ อืมน้ำจิ้ม แซ่บจ้ะ กินเล่นเพิ่นๆเนาะจ้ะเนาะ บางอันก็บ่มีหนวด หน้าที่ของหนวดหอยก็มันเอาไว้เกาะนะจ๊ะ เกาะเอาไว้ดำรงชีพ สุดท้ายก็มาเป็นอาหารของมนุษย์เนาะจ้า อุ้ยเนี่ยดึงอีกก่อนจ้า อืม ถ้าสมมติบ่ใส่เทคนิคดึงแบบเมื่อกี้นะจ๊ะ ถ้าสมมติดึงออกมาแบบนี้เลย ดึงหนวดมันมาอืมมันก็สิเละจ้ะมันก็สิบ่งาม ได้เทคนิคมาจาก YouTube คือกันจ้ะ วิธีกินหอยแมงภู่ กับวิธีแกะหอยเนาะจ้ะไปเบิ่งมา เอามาปรับใส่กับเจ้าของ เนื้อดึง แกะ จิ้ม กิน อืม ง่ายจ้ะ ง่างมันออกนิดนึงแล้วจ้ะ เอาขนออกมาดึง อืม หอมสมุนไพรจ้ะ เอาไปผัดกระแสบด้วยจ้ะ กินเด่นกระแสบ บางอันกับบ่มีหนวดจ้ะ เอาละจ้า หนึ่งหอยแมงภู่แซ่บๆจ้า เอาไว้พอกันคลิปหน้านะจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ